ว้าวสุดๆ ปลดล็อกหน้าจอ LOTUS ELECTRE R Hyper เอส ยู วี สองพันยี่สิบห้า เป็นจอ Android
Hi สวัสดีครับ วันนี้ผม AKO ครับ มาพบกับท่านอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ลูกค้าขับรถ LOTUS ELECTRE R Hyper เอส ยู วี รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ มาพร้อมกับขุมกำลังขนาด หกร้อย แรงม้านะครับ มาพร้อมกับระบบเครื่องเสียง เค เอฟ Surround ลำโพง ยี่สิบสาม จุดรอบคันพร้อมหน้าจอ สิบห้าจุดหนึ่ง นิ้ว ถ้ารวมกรอบด้วยก็จะกลายเป็น สิบหกจุดห้า นิ้วทีเดียว สำหรับจอทัชสกรีนขนาด สิบห้าจุดหนึ่ง นิ้วรุ่นนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Apple CarPlay แบบเสียบสายแล้วก็แบบไร้สายด้วยนะครับ วันนี้ลูกค้าก็อยากจะปรับระบบ Apple CarPlay ในรถยนต์ของเขาเนี่ยให้สามารถจะดู YouTube ได้นะครับ ดูสตรีมมิ่งหนังอย่าง Netflix เอช บี โอ Go หรือว่าดูทีวีออนไลน์ผ่าน เอ เอส Play True ไอ ดี หรือว่า Look ที วี ก็ได้นะครับ พร้อมกันนั้นอยากจะใช้ระบบ Google Map อันทันสมัยแบบที่ใช้ในระบบปฏิบัติการในโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยลิงก์ไปที่หน้าจอหรือดู Split Screen นะครับ Multi Window สอง หน้าจอพร้อมกันในจอของ LOTUS ELECTRE R ตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้เรารับการสนับสนุนจากบริษัท MICHIGA นะครับกับตัว Xplay ห้า นะครับมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุดนะครับทำงานกับตัวรถ ELECTRE R ตัวนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับวันนี้เรามาดูกันนะครับว่าหลังจากใส่แล้วเป็นยังไงบ้างติดตามผมมานะครับ สำหรับตอนนี้เราก็นำ Xplay ห้า มาเชื่อมต่อกับตัว LOTUS ELECTRE R นะครับรุ่นนี้นะครับเป็นตัวจอขนาด สิบห้าจุดหนึ่ง นิ้วทัชสกรีนสัมผัสดีครับ เชื่อมต่อแล้วนะครับ เราก็มาลองเล่นแอปพลิเคชันแรกนะครับ เล่น YouTube กันก่อนครับ เลือกไฟล์สไลด์ขึ้นสไลด์ลงนะครับ เพื่อดูอัลบั้มถัดไปได้นะครับ forward ไปด้านหน้า forward ไปด้านหลังได้ครับ แล้วก็มีหน้าสัมผัสที่ดีครับ ภาพเสียงและภาพสัมพันธ์กันนะครับ ไม่หน่วงนะครับ ไม่ delay เลยนะครับ มาลองเล่นตัว Google Maps ดูนะครับ Google Maps สามารถ search ได้ด้วยคำพูด แล้วก็สามารถ search ได้ด้วยประวัติเก่าๆ หรือ search ด้วยคีย์บอร์ดก็ได้ครับ แล้วก็นำทางไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็เล่น YouTube พร้อมกับตัว Google Maps พร้อมกันเรียกว่า Split Screen บางท่านก็เรียกว่า Multi Window นะครับ ก็สามารถใช้ได้ดีครับ หรือไหลดีครับ หรือจะเล่นพวกฟังก์ชันต่างๆ ที่เป็นการดูทีวีออนไลน์นะครับ ผ่านตัว เอ เอส Play นะครับ หรือ True ไอ ดี ก็ได้ครับ โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ มาก็เล่นได้เลยนะฮะ ในช่องของตัว เอ เอส Play เนี่ยเขาก็มีทีวีให้เลือกมากมายเลยทีเดียวครับ สามารถเลือกแบบดูทีวีแบบไทยแล้วก็แบบต่างประเทศได้แบบเสียเงินแล้วก็ไม่เสียเงินนะครับ ดูช่องซีรีส์ต่างๆนะครับในตัวแอปพลิเคชันใหม่ๆอ่าตอนนี้ก็มาดาวน์โหลดตัวเข้า Play Store ต่างๆนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่น่าสนใจนะครับสตรีมมิ่งแบบที่น่าสนใจของตัวเองมาใช้ แล้วก็ในการดูสตรีมมิ่งแบบ Netflix นะฮะก็ถือว่าดีทีเดียวนะครับ เลือกตัว Netflix นะครับ sign in บัญชีที่เราอยู่ในมือถือหรืออยู่ที่บ้านนะครับ ใช้หน้าบัญชีเดียวกันเลย ครับแล้วก็สำหรับท่านที่ได้ชมไปแล้วนะครับเป็นที่พออกพอใจดีใช่ไหมครับสำหรับในการ test กล่อง เอ ไอ Box นะครับเป็นเรื่องสำคัญมากที่เราต้อง test ก่อนจะรับไปทุกครั้งนะครับลูกค้าสามารถขับรถเข้ามา test ได้ที่ พี วัน ทั้ง เจ็ด สาขาทั่วประเทศไทยตามนามบัตรดังต่อไปนี้ครับสำหรับในสาขาลาดพร้าวซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่นะครับอยู่ที่ลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด นะครับสามารถโทรมาหาเราได้ที่ ศูนย์สอง ครับ เก้าสามสอง สามสี่แปดห้า ครับ ศูนย์แปดสี่ ห้าสองสี่ สี่สาม ครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับมาเป็นเพื่อนกับเราที่ ไอ ดี Line S I P O D นะครับชอบวิดีโอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ขับรถเข้ามาที่ พี วัน สำนักงานใหญ่ลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด พูดคุยกับพนักงานของเรานะครับทดสอบสินค้านะครับจนเป็นที่พึงพอใจแล้วค่อยซื้อไปนะครับแล้วยังสามารถบริการแบบ On-site Service นอกสถานที่อย่างที่บ้านของคุณหรือที่ออฟฟิศของคุณหรือที่ที่คุณสะดวกก็ได้นะครับโทรมานะครับไม่ต้องเกรงใจครับสำหรับวันนี้ผมเอโก้นะครับลาก่อนสำหรับการ test กล่อง MICHIGA xPlay ไฟว์ กล่อง เอ ไอ Box อัจฉริยะ เชื่อมต่อกับตัว LOTUS ELECTRE R Hyper SUV ตัวใหม่ล่าสุดปีนี้ครับ บ๊ายบายฮะ
Here we go.